สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ B-MED Channel อีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ไม่มีสินค้าดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นที่นอนลมป้องกันแผลกดทับนะคะ ในหนึ่งกล่องนะคะจะประกอบด้วยนะคะ ตัวที่นอนลมนะคะแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีตัวมอเตอร์นะคะ สายต่อท่อลมนะคะ จะมีฟิวส์ให้2ฟิวส์นะคะ แล้วก็จะมีตัวปะให้ค่ะ การใช้งานนะคะ เรานะคะปูที่นอนลมลงบนเตียงของผู้ป่วยนะคะ หรือที่นอนที่เรามีนะคะ แล้วก็ต่อสายนะคะ ต่อสาย ตัวท่อนะคะเข้ากับที่นอน แล้วก็เข้ากับตัวมอเตอร์นะคะ กดปุ่มเปิดสวิตช์ค่ะ จากนั้นหมุนปุ่มไปที่ระดับ 6 นะคะ เพื่อที่เราจะให้ลมนะคะไล่เข้าที่นอนนะคะ ตอนนี้นะคะจะสังเกตเห็นว่าที่นอนนะคะลมเริ่มไล่เข้ามาแล้วนะคะ ที่นอนลมตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องแผลกดทับค่ะสำหรับผู้ป่วยนะคะ ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าเบาหวานนะคะ ค่ะตัวที่นอนลมนะคะจะมีเซลล์อยู่ด้วยกันทั้งหมด 130 เซลล์ค่ะ สามารถรับน้ำหนักผู้ป่วยได้ 110 กิโลกรัมนะคะ พื้นผิวของที่นอนนะคะ จะสามารถป้องกันแบคทีเรียนะคะ และลดกลิ่นได้ค่ะ สามารถกันน้ำได้ด้วยนะคะ ตัวที่นอนลมนะคะ เวลาเราใช้งานนะคะ ต้องเสียบปลั๊กแล้วเปิดมอเตอร์ทิ้งไว้นะคะ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 24 ชั่วโมงนะคะ ค่ะ ตัวมอเตอร์นะคะ รับประกันสินค้า 1 ปีค่ะ ค่ะ ลูกค้าสามารถหาซื้อที่นอนลม ที่ B-MED Shop ทุกสาขาได้นะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูสินค้าที่ B-MED Shop ก็ได้นะคะ หรือจะซื้อออนไลน์ก็ได้ค่ะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ B-MED Channel ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ส่งใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน